คลื่นใต้น้ำไม่ว่าจะในพรรคพลังประชารัฐในครม.ประยุทธ์ 2/1 หรือแม้แต่ในสภาผู้แทนราษฎรกำลังเป็นข้อสังเกตในทางการเมืองนะครับทั้งหมดนี้มันไปเกี่ยวข้องกับงบประมาณในพรก.3 ฉบับของรัฐบาลหรือไม่เพราะถ้าดูแรงกระเพื่อมที่รุนแรงโจมตีผู้ที่กุมเม็ดเงินที่รู้จักกันในนาม4กุมาร คุณ Yanee ไหว้ครูวิเคราะห์เรื่องนี้ครับ
รัฐมนตรีจะชี้แจงนะครับถึงกรณีงบประมาณของสำนัก โควิด -19
เงินกู้เนี่ยมันมหาศาลตัวเขมือบจะเข้ามาเยอะนะคะแล้วท่านไม่เชื่อคอยดูอยากให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเอาจริงเอาจังกับพวกตัวเขมือบทั้งหลายเนี่ยให้มันหมดไปไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ท่านไม่ต้องเกรงใจ
เงินมันจำนวนมหาศาล แล้วก็ต้องยอมรับอีกว่ามันมีฝูงปลิงฝูงเหลือบฝูงอีแร้งเนี่ยจำนวนเยอะที่จะรอยคอยถึงไอ้งบประมาณก้อนนี้
ฟังดูเผินๆอาจจะเป็นแค่สีสันสภาระหว่างการอภิปรายพรก.3 ฉบับที่เกี่ยวกับงบประมาณรองรับเหตุวิกฤตโควิด -19 หรือถ้าจะประเมินกันในภาพกว้างนี่อาจหมายถึงการเน้นย้ำให้ต้องติดตามและตรวจสอบการใช้งบหรือถ้าจะอ่านเป็นเกมการเมืองก็น่าจะหมายถึงการส่งสัญญาณบางอย่างจากคนกันเองในรัฐบาล และอาจเป็นไปได้ที่พร้อมจะไปยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามเพราะฝ่ายค้านก็เน้นย้ำถึงการตรวจสอบการใช้งบประมาณ 4 แสนล้านจากพรก.กู้เงินที่ต้องเป็นแผนหรือโครงการที่จังหวัดหรืออปท.เป็นฝ่ายนำเสนอจากล่างขึ้นบนและมีช่องว่างเกิดขึ้นจนเป็นประเด็นให้ต้องจับตามองเพื่อแก้ไขป้องกัน
งบประมาณที่เรากำลังจะผ่าน สภาแห่งนี้4 แสนล้านซึ่งควรจะนำไปเพื่อใช้ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจ กันเอาไว้ ให้สสแต่ละคน80 ล้านบาท นำไปใช้ยังไงครับท่านประธาน ตรงนี้พี่น้องประชาชนทางบ้านต้องฟังให้ดีนะครับ ที่ผมได้ยินมาก็คือว่า เมื่องบประมาณเนี่ย ลงไปสู่จังหวัด นะครับสสก็สามารถที่จะเข้าไป ชี้เข้าไปกำหนด ว่าภายใน80 ล้านบาทของตนเนี่ยจะนำไปใช้กับโครงการอะไร
บทสรุปของสภาหลังโหวตเห็นชอบให้พรก.3 ฉบับคือพรก.กู้เงินพรก.ซอฟท์โลนและพรก.ซื้อตราสารหนี้มีผลบังคับคือการเสนอยติด่วนในเรื่องเดียวกันของ5พรรคการเมือง ก้าวไกลเพื่อไทยภูมิใจไทยประชาธิปัตย์และเสรีรวมไทยเพื่อตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญติดตามและตรวจสอบการใช้งบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตโควิด -19
แบบนี้ซึ่งมีความจำเป็นเนี่ยครับเพราะฉะนั้นตัวเลขตรงนั้นมันก็สูงอยู่แล้ว
ตามกลไกอำนาจถือเป็นโครงสร้างปกติ แต่ถ้าตั้งข้อสังเกตตามบทบาทการเมือง
เพราะรายจ่ายประจำก็ใช้ไปตรงนั้นเกือบหมดแล้วเพราะฉะนั้นงบประมาณในการลงทุนมันก็จะเป็นต้องหามาใหม่
2 ใน 5 ญัตตินี้ผู้เสนอคือสสในพรรคร่วมรัฐบาล
มันก็เป็นเรื่องของการกู้เงินนะครับ
และเป็นพรรคร่วมที่มีเงื่อนไข
ซึ่งเดี๋ยวผมจะขออนุญาตท่านประธาน
งัดข้อกันทางการเมืองกับพรรคพลังประชารัฐพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอยู่แล้ว จึงถูกตีความถึงการส่งสัญญาณทางการเมืองบางอย่างต่อกันหรือไม่ แต่ที่มากกว่าการส่งสัญญาณทางการเมืองในพรรคร่วมรัฐบาล คือกลุ่มการเมืองในพรรคพลังประชารัฐกำลังเขย่ากันเอง เพื่อช่วงชิงตำแหน่งในพรรคและกำลังสร้างเงื่อนไขเชื่อมต่อไปเขย่ากันอีกในครม.ประยุทธ์ 2/1 เพื่อช่วงชิงเก้าอี้รัฐมนตรีค่ะ ตามไทม์ไลน์พรรคพลังประชารัฐและแผนการโค่นล้มกลุ่มสี่กุมารคือกลางเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ขณะที่การปรับครม.ก็เป็นที่คาดการณ์กันค่ะว่าจะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม และต้องเกาะติดประตูทำเนียบว่านอกจากสี่กุมารและหัวหน้าทีมอย่างรองนายกสมคิดจาตุศรีพิทักษ์จะถูกโหวตพ้นเก้าอี้หรือไม่ ขณะที่สภาก็จะลงมติเอาหรือไม่เอากรรมาธิการวิสามัญโควิดจาก 5 ญัตติด่วนนี้ในสัปดาห์หน้า แล้วใครคือทีมที่จะติดตามและตรวจสอบบ้าง เพราะตามกรอบเวลาการทำงานก็น่าจะราวๆ1 ปี ที่จะมีส่วนร่วมในฐานะดุลอำนาจกับฝ่ายบริหารเพื่อจัดการงบก้อนโตนี้
และตรวจสอบการใช้งบประมาณเงินกู้